สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออจะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราปักชำตอสามเหลี่ยมผ่านไปเจ็ดวันแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปในครั้งต่อๆไปให้ออด้วยนะคะ วิธีการเช็คแบบง่ายๆเลยนะคะ คือหนึ่งเลยออก็จะสังเกตดูที่ตุ่มหนามค่ะว่ามีหนามเล็กๆน้อยๆงอกออกมาไหม เพราะว่าตอนที่เรานำตอมาปักชำอะค่ะ ตอถูกเด็ดหนามออกไปหมดเลย การที่มีหนามงอกออกมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี กับสองเลยนะคะ ออก็จะสังเกตว่ามียอดอ่อนๆแตกออกมาตามตาหรือตามยอดไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการ แตกยอดอ่อนออกมา มีหนามแตกออกมา เราก็สันนิษฐานได้ว่า มันน่าจะเกิดกระบวนการส่งอาหารมาเลี้ยงลำต้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่รากของเขาก็น่าจะเริ่มแบบ เดินแล้วนะคะ กับวิธีที่สามคือออก็จะสังเกตดูนะคะ ตามผิวของตอค่ะ ดูผิวของตอว่าเขามีความเหี่ยวน้อยลงไหม ผิวดูสุขภาพดีขึ้นไหม ดูเขียว ดูแบบตึงๆขึ้นไหม เพราะว่าครั้งแรกที่เรานำตอมาปักชำอะค่ะ ตอเขาค่อนข้างที่จะเหี่ยวมากๆเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีที่สี่คือ ออจะใช้วิธีการลองจับดูแบบลำต้นเบาๆอะค่ะ ลองโยกดูแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องทำแรง ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเหมือนมันแบบ หน่วงๆตึงๆอะค่ะ ก็แปลว่าแน่นอนค่ะ น่าจะมีรากออกมาแล้ว น่าจะมาเกาะที่ดินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองแตะเบาๆนะคะ ไม่ต้องแตะแรง เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่า มันหน่วงๆหนักๆอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารากของเขาไม่ติด แค่เพื่อนๆจับเบาๆแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันแบบหลวมๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนว่ามันจะยกขึ้นง่ายมากๆ ต้นนี้ออลองดึงมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มีราก มีรากนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเวลาเช็คที่บ้านไม่ต้องดึงออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้รากของเขาอะเสียหายแล้วก็ขาดได้ ก็ลองทำตามวิธีสี่ขั้นตอนที่ออแจ้งไปเบื้องต้นดูก็ได้นะคะ อาจจะช่วยเพื่อนๆได้ก็เป็นวิธีการเช็คง่ายๆ ออคิดว่าที่เหลือรากก็น่าจะเดินหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประสบความสำเร็จที่ดี ออก็จะเน้นให้เขาโดนแดดทั้งวันนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าดินแห้งเมื่อไหร่ก็ค่อยมารดน้ำ ถ้าดินเปียกอยู่ก็จะไม่ได้รด แล้วก็เดี๋ยวอีก สิบห้า วันเดี๋ยวออก็จะหาปุ๋ยมาใส่ เพื่อที่จะบำรุงให้ต้นเขาแบบอวบๆขึ้น
เอาไว้ถ้าออมีตออวบๆสวยๆแล้วจะมาอัปเดตวิธีการดูแลให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะคะ